สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีคุรุครูบาอาจารย์นะคะ ท่านก็อยากจะสื่อสารออกมา อยากจะบอกว่า ใบแรกนะคะ คุณได้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยนะคะ Hierophant นะคะ กลับมาอยู่กับตัวเองค่ะ อยู่กับภายในทำสมาธิค่ะ ทำสมาธิ เชื่อมต่อกับครูบาอาจารย์ให้ได้นะคะท่านอยากจะสื่ออย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ เห็นภาพไหม แล้วก็ดูภาพประกอบไปด้วยนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับใครก็ได้ หรืออาจจะตรงบางส่วนนะคะ ให้เลือกรับแต่สิ่งดีๆ นี่คือข้อความจากครูบาอาจารย์ ท่านอยากจะสื่อนะคะว่า ให้คุณกลับมาทำสมาธินะคะ กลับมาอยู่กับตัวเองนะ ใบที่สอง สองถ้วย จับมือไปกับท่านค่ะ จับมือไปพร้อมๆกันกับครูบาอาจารย์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ท่านบอกคุณอย่างนี้นะคะ จับมือกัน อย่าปล่อยมือกันนะ ท่านจะพยายาม ดึงคุณให้กลับเข้ามาทำสมาธิอีก แล้วก็ จะพาคุณไปสู่เป้าหมาย เห็นไหมคะ เป้าหมายชีวิตที่คุณเคยคิดและเข้าฝันเอาไว้นะคะ Judgment อย่าไปตัดสินใคร กลับมาอยู่กับตัวเอง ท่านบอก อย่าไปพูด อย่าไปนินทาว่าร้าย อย่าไป judge อย่าไปตัดสินคนอื่น ระวังคำพูดวาจาให้ดี พูดอะไรจะได้อย่างนั้น ยิ่งคนเรานะคะ ยิ่งเป็นคนที่มีคุรุครูบาอาจารย์เนี่ย เขาจะสำรวมกายวาจาใจค่ะ เขาจะไม่ judge ไม่ตัดสิน จะไม่นินทาใคร จะไม่แช่งใคร จำไว้เลยนะคะ คนที่มีครูบาอาจารย์ ห้ามแช่งคนอื่นโดยเด็ดขาด ไม่ว่าจะเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตาม ถ้าคุณไปแช่งเขาเนี่ย เขาไม่รับ มันเข้าคุณเต็มๆเลยนะคะ หมอบอกไว้เลยนะ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ คุณควรที่จะสำรวมกายวาจาใจ พูดแต่เรื่องดีๆ พูดแต่สิ่งที่ดีๆ มันถึงจะดีกับตัว ทำไมคุณเคยคิดบ้างไหมว่าทำไมคุณถึงมีปัญหาในชีวิตติดขัดโน่นนี่นั่นแม้แต่การเงิน ถามว่าคุณเคยไปสาปไปแช่งใครนินทาใครไหม ยิ่งเรามีครูบาอาจารย์นี่ไม่ควรอย่างยิ่งที่จะไปสาปแช่งใคร มันเข้าตัวเขาไม่รับมันก็กลับคืนมาหาเราใช่ไหมคะ จำไว้เลยนะคะ ใครไปพูดอะไรก็ไปถอนคำพูดสัจจวาจาคำสาบานได้เลยคำอธิษฐานจิตเลย จุดธูปบอกกล่าวเลยขอขมากรรมไปเลยนะคะ เนี่ยใบต่อไป Devil ค่ะ เจ้ากรรมนายเวรเขาจะตามทวงคืนค่ะ เขาจะมาเห็นไหมเนี่ย ติดตามเลยนะ ไม่ว่ากายกรรมวจีกรรมมโนกรรมกรรมอันใดที่คุณพูดออกไปทำออกไปอ่ะ มันเข้าตัวนะ เนี่ย หนีไม่พ้นนะไอ้ Devil นี่เจ้ากรรมนายเวรเนี่ย ใบต่อไปนะคะ Eight of Wands นะคะ Eight of Wands นะคะเนี่ยคุณจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ เก่งมีความรู้ความสามารถนะคะแล้วก็ สามารถที่จะศึกษาหาความรู้ศาสตร์แขนงต่างๆได้ แล้วตาที่3คุณก็เริ่มเปิดแล้วท่านบอกอะศึกษาไปเหอะศาสตร์ไหนก็ แล้วก็กลับมาทำสมาธิเชื่อมต่อกับครูบาอาจารย์ให้ได้เนี่ยเห็นไหมเป็นคนเก่งมีความรู้ความสามารถ เนี่ย ป้องกันตัวเองด้วยอะไรที่ไม่ดีก็เขี่ยตัดออกไป ทำสมาธิ รับพลังงานจากเบื้องบน ส่งตรงลงไปพระแม่ไกอาแล้ววางกลางหน้าอกแล้วก็แผ่ออกไปอย่าลืมครอบตัวเองด้วยนะคะกลางเมอร์คาบ้าค่ะครอบพลังงานลบๆแล้ว ระมัดระวังคำพูดด้วยเนี่ย ใบต่อไปตัวคุณเองมีพลังงานขององค์พระแม่ที่อยู่กับคุณอยู่ มีพลังงานขององค์พระแม่อยู่กับคุณอยู่ นะแล้วก็พยายามส่งพลังงานความรักความเมตตาความปรารถนาดีออกไปสู่บนโลกใบนี้นะคะเนี่ย คุณมีพลังของพระแม่ไกอา องค์พระแม่ธรณีอยู่กับคุณพยายามส่งพลังงานรักไร้เงื่อนไขนี้ออกไป สู่โลกใบนี้ ใบต่อไป High Priestess เห็นไหมคะเชื่อมต่อกับคุณเป็นคนมีองค์มีของนะเนี่ยมีของเก่าของเดิมเป็นผู้หญิงที่ลึกลับซับซ้อนน่าค้นหาใครก็เข้าถึงคุณยากเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย เข้าถึงยากเขาบอกว่ากลับมาอยู่กับตัวเองทำสมาธิเชื่อมต่อกับครูบาอาจารย์คุณจะรู้คุณอยากรู้อะไรคุณก็จะรู้อยากเห็น อะไรที่คุณ คาใจที่ไม่รู้คุณจะได้รู้แค่คุณกลับมาทำสมาธิและเชื่อมต่อกับครูบาอาจารย์เนี่ยคุณจะรู้คุณจะเห็น คุณเป็นคนมี sixth sense มีจิตสัมผัสมีญาณหยั่งรู้ เป็นคนที่ชอบพิธีกรรมก็ได้เป็นพ่อมดแม่หมอได้ เป็นคนที่ฉลาดล่ะ เนี่ย เปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ได้แล้วท่านบอกนะ Temperance ก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยเห็นไหมคะเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ เมื่อไหร่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองล่ะคะกลับมาเข้ามาอยู่ภายในไพ่ใบนี้ ชุดนี้ เขาสื่อถึงคนที่มีครูบาอาจารย์กลับมาอยู่กับภายในค่ะอย่าไปรับรู้ในเรื่องของ โลกภายนอก นะใส่ใจเรื่องของตัวเองให้มากเนี่ย ลดอีโก้ลงมาหน่อยเนี่ยอย่ายึดมั่นถือมั่นทิฏฐิมานะความเป็นตัวตน เห็นไหมคะถ้านั่งเชื่อมั่นในตัวเองเกินไปยึดมั่นถือมั่นในตัวเองจนเกินไปจนมองไม่เห็นคนรอบข้างเวลาเขาเตือนอ่ะเห็นไหมคะเนี่ย ใบนี้ก็คือ Hermit กลับมาอยู่กับตัวเอง กลับมาอยู่กับภายในทำสมาธิ ทบทวนเรื่องราวที่ผ่านมา ว่าที่ผ่านมา คุณทำอะไรบ้าง ถูกผิด ไปจับจ้วงล่วงเกินใครไหม นินทาว่าร้ายแช่งคนอื่นไหม อย่าไปเปลี่ยนแปลงใคร แต่กลับมาเปลี่ยนแปลงที่ตัวเรา เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้ ทบทวนค่ะ ว่าที่ผ่านมาคุณทำอะไรถูกผิดอะไรยังไง จัดคนอื่นไหม ตัดสินคนอื่นไหม หงุดหงิดโมโหไหม ที่อยากจะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นแล้วไม่ได้ดั่งใจ เราไม่สามารถไปเปลี่ยนแปลงใครได้ อย่าลืมนะคะ กลับมาอยู่กับตัวเองค่ะ ภายในนะคะ เนี่ย เมื่อไหร่จะตื่นรู้ Hanged Man ใบนี้ เมื่อไหร่คุณจะตื่นรู้สักที ตื่นได้แล้วค่ะ เขาบอกตื่นได้แล้วใบสุดท้าย6เหรียญค่ะ ในเรื่องของการช่วยเหลือ การรับและการให้ คุณเคยไปช่วยเหลือใครไหม ช่วยเหลือใครแล้ว คุณเคยหวังผลประโยชน์ไหม คาดหวังว่าโน่นนี่นั่นคุณจะได้ตอบแทนอะไรยังไง และอย่าไปทวงบุญคุณเขานะ ช่วยแล้วก็คือช่วย ให้แล้วก็คือให้ แต่ช่วยแล้วยังหวังผลประโยชน์อยู่นี่คุณก็ ยังไม่ผ่านนะ คุณจะต้องให้แบบ ไร้เงื่อนไข รักและปรารถนาดีหวังดีช่วยเหลือเขาด้วย ที่เราไม่ได้หวังผลตอบแทนใดๆ และทุกสิ่งทุกอย่างคุณยังจะได้กลับคืนมาเมื่อถึงเวลา คุณออกมาเป็นผู้ให้อยู่แล้วเนี่ย เห็นไหมภาพของพระแม่ไกอาพระแม่ธรณี คุณเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตา คุณเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือชอบให้อยู่แล้ว ใครเขาก็เห็นพลังงานตรงนี้อยู่ในตัวคุณ นะ เห็นไหมคะ เนี่ย สรุปก็คือครูบาอาจารย์ท่านก็บอกเตือนว่ากลับมาอยู่กับตัวเองค่ะ ทำสมาธิ อย่าไปจัด อย่าไปตัดสิน อย่าไปนินทา อย่าไปว่าร้ายใคร เชื่อมต่อกับครูบาอาจารย์ จับมือไปพร้อมกัน ช่วยเหลือใครก็อย่าไปหวังผล วาจานี่สำคัญ วาจาคุณเป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์ อย่าไปพูดให้ร้ายป้ายสีแช่งใครเด็ดขาด เขาไม่ได้รับรู้ในสิ่งที่คุณพูด คุณก็รับไปเต็มๆ วจีกรรม กรรมทางวาจา แทนที่จะ มีสิ่งดีๆเข้ามา กลับเป็นว่าติด ติดเพราะอะไรปากพา จนปากพา เป็นเหตุทำให้มีแต่เหตุเรื่องโน้นเรื่องนี้ไม่ได้ดั่งใจไม่สมหวังนะ ระวังนะคะ เอาละค่ะสำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ